สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถสวยๆมานำเสนออีกแล้วครับกับ Toyota Corolla Altis รถบ้านแท้ แน่นอนแน่นอนแน่นอนครับคันนี้จัดไปในราคา 195,000 บาทนะครับ ผ่อน 3,400 โดยประมาณนะครับ ใครที่สนใจนะครับกับรถมือเดียวป้ายแดงสีสวย สีขาวเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำปี 2009 จดปี 2010 นะครับ ราคาสภาพแจ่มเลยครับ และเป็นตัวท็อปนะครับ 1.6 Auto G ครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ยางดอกเต็มใช้ได้ยาว ใครที่สนใจอยากได้รถใช้งานนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับอยู่ที่มินบุรีครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ทนทานไว้ใจได้อยู่แล้วครับสำหรับอัลติสนะครับ รถบ้านแท้ 100%นะครับ แจ้งชัดเจนนะครับ ถ้าใครถามว่าเป็นแท็กซี่ปลดป้ายหรือเปล่า จะดีดนิ้วให้นะครับ นี่เลยครับ คันนี้สวยๆนะครับเอาหยอกนะครับหยอกลองชมดูนะครับ จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งาน ทนทานดูแลง่ายอะไหล่ถูกดูแลสบายใช้กันได้ยาวๆ ใช้ได้ยันลูกบวชนั่นแหละครับเพราะปัจจุบันก็ยังเห็นปี 2002 เขายังใช้กันอยู่เลยนะครับ คันนี้สวยนะครับ ติดจอ Android มาให้เรียบร้อยภายในเป็นเบาะหนัง ระบบไฟฟ้า Central Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ ตัวนี้เป็นตัว G 1.6G มือเดียวป้ายแดงปี 2009 รถสวยรถดีรถคัดแล้วเช็คแล้ว ใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราช่วยคัดและช่วยเช็คนะครับ ที่เหลือสมาชิก พิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณที่ท่านเตรียมและความชอบที่ท่านมีนะครับสำหรับผมการันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำรถสวยรถเดิมรถดีเอกสารครบครับใครที่สนใจอยากได้มาใช้งานนะครับอยู่บ้านไกลอยู่ต่างจังหวัดก็จัดให้ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดก็จัดให้ได้นะครับ ใครสนใจถูกใจอยู่ใกล้มินบุรีก็มาเช็คมาชมมาดูรถทดลองขับนะครับ แต่ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ก็การันตีด้วยผลงานนะครับ เปิดมา 4-5 ปีแล้วนะครับสำหรับช่องนี้คัดรถสวยเช็ครถดีการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารต้องครบถูกต้องนะครับสำหรับการเลือกรถครั้งแรกที่ผมเลือก ผมจะเลือกรถต้องไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารต้องครบนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์พวกนี้เก็บงานได้ตลอดครับ เรื่องเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างยังไงก็เก็บได้ แต่ถ้าชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำเอกสารไม่ครบนี่แก้ไขยากแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตามนี้เลยครับนำเสนอชัดเจน รถบ้านแท้นะครับ ขอย้ำว่าห้ามถามนะครับว่าแท็กซี่ปลดป้ายหรือเปล่านะครับเพราะถ้าเป็นปลดป้ายผมก็ระบุชัดเจนนะครับ เพราะว่าผมก็ทำแท็กซี่ปลดป้ายขายนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับ เรื่องอัลติสผมไม่เป็นรองใครแน่นอน รถสวยรถดีคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ การันตีนะครับ รถสวยสภาพนี้สีขาวด้วยครับ ปี 2009 จดปี 2010 เป็นมือเดียวป้ายแดง เดิมมากๆนะครับ สภาพนี่เดิมนะน็อตไม่ขยับด้านหน้าด้านท้าย เดิมเดิมเลยนะครับฝากระโปรงก็ไม่เคยขัน เนียนๆเลยครับ ไม่เคยติดแก๊ส เป็นรถบ้านแท้ รถแท้จริงๆนะครับ ขอบพระคุณครับ ดูรูปต่อได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ บ้านใกล้บ้านไกลดูได้ครับ จัดให้ได้ครับ ส่งให้ได้ครับ